ยี่มาเร็ว มาเร็วน้องอ้วนมากน่ารักจังเลย ไอเสียว
น้องอ้วนหรือว่าการ์ด
การอ้วนคืออะไรอะ
ก็งงอยู่ก็ตอนแรกหนูว่า
บังแล้วกัน
อ้วนอะไรอ้วน
นี่ หัวขาดด้วย กี้หัวขาด เป่าให้ก็ได้โถ เออ
อันเนี้ยไม่เห็น
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียวมัน
กูงงหมดแล้วกูต้องอยู่หน้าไหน
มันเปิดใน iPad อันหนึ่ง
โอ้โอ้ยแต่ถ้า
เปิดในโทรศัพท์อันนึง
แต่ถ้ากู เอ้ยถ้ากูย้ายอ่ะ เรียกว่าอะไรวะ
มดมาจากไหนอีกแล้ว
ถ้ากูย้ายเอ่อย้ายย้ายจาก แมเจนเอ๊ะพูดอะไรวะคือกูพูดไม่ได้
เรียกเรียกคำพูดสิ
พูดไม่ได้ ใช่ก็ดูไลน์มาเห็นอยู่ เออจริงๆก็ดูได้เนี่ยเออดูได้
โอโอเค
แต่กูไม่ได้ยินเสียงมึงในไลน์
ไม่ต้องฟังนะ
กูบอก อ้าว
อ่า
ไม่ต้องฟัง
ก็พูด
อ้าว
อยู่ตรงเนี้ยจะไม่ได้ยินได้ไงวะ งงอะไรอ่ะ
ไม่ในไลฟ์ไม่ได้ยินแกไงหรือเปล่าเอ๊ะหรือกูคนเดียวอะกูก็ไม่รู้อะ
งง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันเกี่ยวอะไรวะ
แล้วตอนนี้แกไม่ได้ไลฟ์อยู่หรอวะ
ไรดิ
เออแกมันก็ไม่มีเสียงในไลฟ์เลยปะที่คือมันมีวะใช่ เอ้ยไอ้กูได้ยินเสียงในไลฟ์กูใช่ไหม
อะไรอ่ะ เปิดละ
เสียง
นี่มึงขอให้เขาออกเร็ว
แล้วโฟกัส
ขอให้เขาออก นี่เปิดด้วยเปล่า
มาเลยนะ
เปิดด้วยเหรอได้
คนละอ้าว คนละ
แล้วก็
ทำหน้าพีเอ็นใส่เลย
สิบซองไง
งับ
คนละสิบซอง
ได้งับ
เลือกก่อนนะ
ได้งับ
เลือกขอเลือกก่อนสิบสอง จริงๆมันก็เป็นของครูทั้งหมด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไหนดี สิบโอเค เปิดอย่างนี้เพื่อเป็นการวัดดวง
มัดดวง
จะได้รู้กันไปว่าดวงดีไหม โอเค ฝั่งนี้ของเรานะนี่ของพี่
มาลองอ่ะ
ลองมาลอง
เราจะสัตว์ต้องเอามือเข้าไปอย่างเดียว
แล้วกองก็มี
แต่มันมีกันแกนเดียวอะดิ สลับกันเลย
อ่ะ
ชินจังดี
อย่าปากกาซื้อใหม่ให้ด้วยนะ
ต้องลุ้นไหม
อุ้ย เอาปิดปิดปิดข้างหลังปิดข้างหลัง ปิดปิดโค้ดอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเขาแย่งโค้ด เดี๋ยวมันแย่งโค้ดไม่ได้เฮ้ยแต่ว่า ดูดูดูลายบนโค้ดมัน อันนี้เป็นอ่า อันนี้เป็นลายแทงนี่นี่
เจ็บปะอะไรแทง
อันนี้เป็น <sighs> บาวชูก้าโอเค
ถอนหายใจ
เป็นลายแทงรูปพิเศษ กล่องนี้เขาไม่ปิดนะกล่องที่แล้วเขาปิดเป็นโอโออันนี้แบบเปิดเลยว่ามีรูปอะไรบ้าง
โอ้
ลุ้นยังไงเนี่ยมันคือไปไหนอ่ะ
ไม่หลังสุด
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นแบบ
ตอนนี้ปิดไว้อ้าว
<laughs> ไม่ละ
อ๋อหลังสุดกันเนี่ยเหรอ โทษโทษ อุ้ย
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรูปเซตของไอที่เป็นอีเวนต์มัชรูมอ่ะ กินเห็ดพิษอ่ะ
นี่ใครอ่ะคาเฟ่เหรอ
อันนี้คือ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
ว้าวอุ้ย
หล่อ
ข้างๆ โอ้โห
อันนี้ก็เป็นห้าดาวพริก
แยกเองนะ
ห้าดาวพริก ตอนเนี้ยงงหมดแล้ว แล้วของฉันล่ะใจเย็นสิ
ตัวใหญ่
เออเดี๋ยวแกะรอก่อนจะได้ไม่ต้องแย่งกันไกลกัน
หมาล่า อันนี้ ตัวประกอบปะ ตัว
มีด้วยเหรอ
ไข่อะ
คือจากตัวที่อยู่ในอาณาจักรโกโก้นั่นแหละ อันนี้เป็นเอ๊ะ อะไรอะ วิ ครัน ได้ครันห้าดาวแล้วก็ ทำไมเราได้ใบแบบพิเศษพิเศษกันวะ
ดีก็ดี
ก็ดีแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง อืม ช่างมันแล้วกัน
บอกเลย
<laughs> ช่างมัน
อันนี้คือสองอะไรปะ
ปล่อยมันไป
ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ มีที่ตั้งให้ด้วย พัฒนาแล้วมีที่ตั้ง เดี๋ยวแบบ
โอ้โห
เดี๋ยวน้อยหน้ากัน แต่โต๊ะก็มีอยู่แค่นี้
เนี่ยแกจะตั้งหมดเลยอะ
ตั้งไงตั้ง
เอาน้องเอาน้องคานาเต่าไปก่อนก็ได้
มันก็มี
นี่ไงนะเรา
ตัวไหนไม่รักไม่ตั้งก็ได้ โอ้ยแย่
ใจร้าย
เนี่ยแต่ก็หาว่าใจร้าย
ไม่เท่าเทียมลำเอียงสองวันนะคะ
เอาจริงตั้งแต่รอบที่แล้วเราก็ลำเอียงไปเยอะแล้วนะ
เออใช่ ใช่สิ
รอบนี้ก็เลยไม่อยากลำเอียงไง เนี่ยไปซื้อขาตั้งมาให้
เฮ้ย
คือสมมติมีสิบใบอะไรเงี้ยแกก็ต้อง
ตั้ง
ใบสิบอัน
เต็มแล้ว เต็มแล้ว ตั้งซ้อนๆไป ได้อยู่ ไหนๆก็แบบตอนนี้โชว์แล้วไงตอนนี้โชว์แล้วต่อไปก็เออค่อยๆปิดไปเรื่อยๆ
หนาล้นเลย
ชีวิตงบน้อย
ตายตาย
เปิดทีละคนละกันนะ
อ่ะกินก่อนเลย
เอาพี่ตัดก่อนแล้วอ่ะเปิดก่อน มาเลย
ไปไหนวะลืมไม่รู้
เอาคนหลังออกก่อนเออเฮ้ย เฮ้ยน่ารักเฮ้ยอันนี้มันต่อได้ชัวร์ๆเลย มันต่อได้เอาอีกแล้วมันเล่นนี้โอเควางไว้ก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ลูกเกด
อ๋อ
ลูกเกดอ่าตัว
ชาวบ้านหนึ่งนะ
ชาวบ้านหนึ่งสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มัชรูมแล้วก็
ชีเรน
ป้า เฮ้ย ป้าถามว่าอยากได้
เฮ้ย
ถามว่าอยากได้
เหมือนจะชมไหม
เหมือนจะชมแต่ก็ไม่ ปิดหน้าเดียว
ได้ได้
พอมันเยอะไปไหมเนี่ยบนโต๊ะเนี่ย
เยอะ
พอมันเยอะไปไหม
นิดหน่อยตัวข้างหลังทั้งหลายนี่น่าจะปี
จริง โอเคสตรอเบอรี่ไม่ตั้งอ่ะสตรอเบอรี่ไม่ตั้งปล่อยไป
อ่า
นี่ของฉัน ข้างหลังเป็น <laughs> ทำไมทำไมเราได้แต่ลายแทง
ไรแทงสมบัติเนี่ย
อ่ะชาวบ้านตัวที่สาม อืม dark choc เฮ้ยมานี่อีกแล้ว ฉลาม แล้วหลังสุดก็เป็น คูมิโฮคูมิโฮ เอส อาร์ โอเค
โอ้
เก็บไป เอส อาร์ ไม่ตั้งนะ ถือว่ายังแบบ ยังไม่ค่อย
ป้าเป็นป้าเป็นอะไรอะ
โอพีเท่าไหร่
อยู่อ่าว
อยู่อ่ะ
มันสูงสุดคืออะไร
สูงสุดน่าจะเป็น เอส อี คือใบนี้
ทำไมเน็ตมันดีจังเลย
จริงเหรอหมุนเหรอ
ดี หมุนหมุน
คือของเรามันหมุนไง
ไม่หมุนอันนั้นก็ไม่หมุน
เน็ตมึงแล้วแหละ อย่าโทษกู
เน็ต เน็ตเราดี
อย่ามาโทษฉันนะ
โทษเน็ตบ้านเธอนะ
สีลาย สีลาย
อ้าวเหรอ
รีบแกะยัง
อย่าง
โอเคมาก่อนเลย เอาเฮ้ยนี่ไง
อุ้ย โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วว่าเอาไว้หลังไว้หลังหลังหลัง เป็นภาพพิเศษ
อ่า
พิเศษโอเคได้ป้ามา
อืม
นี่คือน้องเห็ดที่เป็นโพลีกอน
น่ารักจังเลย
ที่เจ็ดเก้าฟ้า มาล่ายูมาล่า
อ่า
เอส อาร์ แล้วก็ใบพิเศษ เป็นรูป อืม เป็นรูปมัสตาร์ด ดีใจในตัวเขามากๆ ก็
ว้าว
โอเค โอเค ดีใจก็ได้
แล้วมันไม่รู้เลยว่า
นี่เนี่ยมันจะตามนี้ตามนี้ นี่แบบนี้
อ๋อไหนดูสิ เราไปไหนที่อยากได้อะ
มันมีรูปอะไรบ้าง
ทุกใบยกเว้นใบนี้
มันมีลายอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เป็นตอนสู้กับโจรสลัดทุเรียน อันนี้ป้า อันนี้อะไรวะ อ๋อ โลกอนาคต
ป้า
อันนี้ฮาโลวีน นักช็อป
โอ้
อืม
โห
อันถ้าถ้าถามว่าเราอยากได้อันไหนเราอยากได้สองใบนี้ ไม่ใบนี้ก็ใบนี้
ไหน
นี่
อ๋อ
นักช็อปไม่ก็เพียวกับเซนลิลลี่ แต่ว่าตอนนี้มันมันออก
เล็กกล่องนึง
เออว่ะเหลืออีกกล่องหนึ่ง มันน่าจะออกอีกใบหนึ่งถ้าตาม rate จากที่เคยเปิด โอเคต่อ โอเคต่อซองของเรา เอ้ย ไม่ทำไมบอกพร้อมกันเลยอะ
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว นี่เป็นน้องโกโก้น่ารักอันนี้แอบตั้งไว้ได้ไหม ไม่ได้ ลำเอียงอยู่แล้ว
ได้
สายลำเอียงต้องมา พ่อมด อ่าชาวบ้านตัวที่ห้า นม แล้วก็เป็นภาพ จบแล้ว จบแล้วที่ของเมื่อกี้
โถโถโถ
นี่เป็นตอนสู้กับโลกอนาคต
ฮะ
เนี่ยเป็นอีเวนต์ของเยลลี่ทวิตลี่อ่ะพี่น่าจะเล่นไม่ทัน โอเค ตั้งๆให้เขาหน่อยนะ
ไม่มีหลายอันนะ
ดูไหม ซื้อมาสิบอันอ่ะ
จริงดิ
ใช่แล้ว
อ๋อเก็บเสร็จแล้ว
ไปเลย
สิบอันแกก็จะวางสิบอัน ลงมาน่ะ
ดูเป็นครู
มันมันออกเท่าไหร่รู้ตังค์นะ ออกแบบใบแบบใบสูงๆนะ โอเคปุยฝ้ายใบเนี้ยเราไม่ได้นะจากที่เปิดกล่องที่แล้ว
ผิด
โถ
อ๋ออันนี้นักสำรวจโอเคนักสำรวจ น่ากลัว
ตัวอะไรวะเนี่ย
devil devil น่ากลัว
อุ้ยอะไรน่ารัก้อ่ะ
โอ นี่ไงทับทิม
อุ้ยน่ารัก
ทับทิมตอนที่กินเห็ด
น่ารักเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเขาคลั่งรักแม่มดแห่งความมืด
น่ารักมาก
แล้วก็แบบโอเคนี่แหละไปค่ะ
น่ารัก
เสียงหลงอ่ะ จริงๆมันก็เป็นระดับ R นะใบเนี้ย จริงๆไม่ตั้งก็ได้
แต่สวยอ่ะ
แต่ว่าเนี่ยที่ตั้งเพราะว่าเมน
นี่ไง
เมน
โถโถโถ
มามาต่
อ๋อนึกว่าตัดละ
อย่าง ย่างเป็นไงดูในจอแล้วก็ดูของจริงแล้วก็ดูของจริง หลายจอจัง ข้างหลังเป็นลายแท่งรู้เลยสีฟ้าๆงี้
มันเอาไว้ทำอะไรอ๋อ
ก็เอาไปดูว่าได้ใครบ้างแล้วก็ไม่ได้ใครบ้าง
อ๋อ
ลายแทงนั่นแหละ แต่มันเป็นสายเกาหลีก็
อ่านออก
อ่านแบบ
อ่านออก <laughs> ก็อ่านออก
เออ ทำไมเขาให้นี่มาเยอะจังอะ
พี่ยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยนะ เอ้ยได้ตัวหนึ่งนี่
ได้ตัวหนึ่งชาวบ้านหกแล้ว ซี ซีรอนกินไอติมเหรอ ไอติมกะทิ แล้วก็อ๋อไปแบบนี้
ทำไมได้แบบนี้
ลูกเกดดับได้มาสามใบแล้วนะ เดี๋ยวค่อยโชว์ทีเดียวเนาะโอ้แล้วซีรอนก็ออก เนี่ย ยู อาร์ ซีรอน
ไม่แยกไม่ออกเลยทำไมดูเล่นกัน
เดี๋ยวหาที่ ไปต่อ คลิป
นี่ก็ เขาหน้าเหมือนนี่เลยอะ
ปัง
แบบว่าแก่ลงอะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงใบต่อได้อีกใบหนึ่ง ลาเบอรี่ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลองมาต่อตอนจบทีเดียว เก็บไว้ก่อน
อุ้ย
นี่ไอ้เคฟ
เหมือนพี่โทริเลยอะ
ใครวะ เฮ้ยใครเข้ามา ใครเข้ามา รู้นะ ตาดอ้าว เข้าไลน์ มะม่วงอุ้ยด้วยความรัก ด้วยความรักเลยเนี่ยเป็นงานดวงมันสมพงษ์ปะล่ะแม้แต่เปิดการ์ดก็ออกอ่ะเอาดิ
เอาไปดิ
อย่าไล่เขา เขารักเธอนะ แบบจุ๊บๆเลย ไม่ดีใจหรอก โอเค ฟังด้วย ข้างหลังเป็น เอ๊ะ ได้อะไรแปลกๆแล้วค่ะ
Coming soon
เอ๊ะ ยูนิคิดเด้งแหละคือคือไปแบบเนี้ยเอาไปชิงโชคได้ไหมอะ ส่งให้บอกเขาว่าเอ้ยไปอะไรอะขอหน่อย เฮ้ยโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อยากไปโพสต์ถามมาเลยนะว่ามันคืออะไร ตั้งแต่กล่องที่แล้วแหละ เย่นักกล้ามมีกล้ามแต่แบบตาวาวด้วยความรัก น่ากลัวมากอะน่ากลัวจริงๆแอนเจิล
ใครอ่ะ อ๋อ
นางฟ้า โอ
อุ้ย้อุ้ย
มันม่วงวะหูฟันคือในจอเนี่ยคือแบบฟันแบบสะท้อนแสงสายลุก โอเคน้องปลาหมึกน้องปลาหมึกทำปักจู ขี่มาเฮ้ยเอาโฟ จะไม่ออกแล้วอะ เอาโฟไปไหนอะ
อยู่นี่แหละ
เฮ้ย ยังเหลืออีกเยอะเลยเยอะยังมีความหวังอยู่
อืม ผิด <laughs> วิดเลย
เอ้ยเอสเปรสโซ่
วิ
ใบนี้มี
วันนี้เพิ่งรี fan art มาเอ็ด
อ่าเชอร์ลี่
อุ้ย
ไร
เขาบอกเป็นสาย
เขาเป็น
อะไรเนี่ย
นี่ไงโอ้ไอเปเตอร์ออกมาเลยแล้วก็ดักช็อก
อืม สวยอ่ะ
แต่ใบแบบนี้สวยนะ
เออ
น่าจะเป็นใบที่แบบเขาให้เก็บในพวก photocard ที่เขามีให้เก็บ
ใช่สวย
ถ้าไม่ซ้ำก็ไม่ให้นะ
เงา ฝั่ง
เขย่าอะไรอะเป็นเสียงดนตรีเหรอ มีลายแทงอีกอันนึง
เจ๋งอะ
ได้ด้วยอะไรนี่ข้างหลังเป็น วิวชายหาด คือมันเป็นกล่องแบบอาณาจักรดาโกโก้แล้วทำไมมันอยู่ชายหาด อ่านี่อะโวคาโด
คูกีรอนคิงดอม
เชอรี่
ทาคือกาเกา
ก็อ่า
วังกุ
ที่ไหนนะไวเบอรี่ ไวเบอรี่ข้างหลังเป็นแครอท แต่ทำท่าแฮะ ไวเบอรี่ก็ ถ้าทำยืนเฉยๆตัวบวมอยู่ไม่มีอะไร
คุกกี้ตรงหลี มันเหลือกี่ซองวะเนี่ย
ก่อน
อุ้ยทำไมนี่มีซองเซกาด้วย
อ๋อนี่ไงใบแบบที่เขาถ่ายให้ดูเนี่ยน่าจะโปรโมทสินค้าแหละอันเนี้ย ดูจากสภาพแล้ว
ขายอ่ะ
มาซื้อนะทุกคนดีสวยเปล่าอะไรอย่างงี้ อ่าเอสเปรสโซ่ ชาวบ้านเจ็ด
อุ้ยน่ารัก
นี่ ลาเต้ ก็ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ยืนหลับ
ไปไป ไปไปไป เปิดยัง
ไปไป ทำไมต้องไล่ด้วย อีกนิดคือจะโยนขยะลง แต่แบบไม่ได้
ถุงขยะ
อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะทิ้งแค่ตัวที่ตัดข้างบนก็พอ นี่เป็น
เหมือนฉากหลังดูวุ่นวายมาก
หลังกล้องคือคือที่แบบไม่มี ทุกอย่างไม่มี นี่เป็นลาเต้
น้อย
โหเป็นแบบวิว ปราสาทดิสนีย์อันนี้ขายของอีกแล้วนะตั้งหมีเนี่ย ขายของอีกแล้ว
มันหมีใน Toy Story เลย
เนี่ยเขาก็ต้องการเงินทองกันบ้าง
อันนี้เหรียญเพียว เพียวเหมือนมีหนวดเลยรูปนี้ มาเดือยมาด้วยหัวม้า
วาย
อ่า วิออกออกแล้วได้ละ ซ้ำแล้วนะโอเคแล้วก็บลอชูก้า ตะโกนโวกเวกโวยวายอยู่ โอเค
โอ้
วันนี้ก็ออกมาสี่ใบแล้วจะออกอีกไหมน่าจะออกอีกแต่มั้ง ข้างหลังก็คือใบที่ได้แต่ใบต่ออ่ะ เดี๋ยวเอาไปต่อทีหลัง
พามพาม
ราสเบอร์รี่ทำไมมันห้าคนวะ ชาวบ้านแปดชาวบ้านแปด
โอ
สตรอเบอ้รี่หัวเสีย
วิ
อุ้ยไวเบอร์รี่นี่ก็รักอยู่นะ
จริง
นี่ก็รักอยู่นะอ๋อ ห้าดาวแล้ว
เออ ยังได้การอีก
ที่เนี่ยไม่มี <laughs> ก็ได้ก็ได้
มึงออกไปไป
เออ <laughs> สงสารอ่ะ
โดนสอง
โดนซ้อน ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เราไม่มีที่ ขอโทษนะที่ทีมน้อง แต่ไม่เค
ขอโทษด้วยจริงใจมาก
ขอโทษนะ เฮ้ยได้ไปต่อแล้วนี่ นี่นี้มีน้องโกโก้ด้วยนะหรอก
ก็ก็
เป็น บราวน์ชูการ์ที่แบบอีกนิดก็คือเลือดอะเป็นนม <laughs> กินขนาดนี้
อุ้ย Ai-a โตะ
เลือดเป็นชานมอะ นี่นี่คือ herb ที่กลายเป็นดอกไม้สุดที่รักของเขา
อุ้ย
อืมอุ้ยน่ารัก เจ้าป่าแล้วก็โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ ดูอ๋อ
cherry blossom ซากุระ
ใบนี้สวยอ่ะ
น่าร
สวยัออกอีกแล้วอ่ะ
ก น่ารักน่ารัก
ทำจอเลย
เอาเหรอ
อ่า ขอโทษนะ อุ้ย ลมเบย
ไม่เข้าใจสิ
นะ แต่จริงๆเราก็รักเขา อุ้ยเข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วไม่เมื่อกี้ไปทำกับข้าวให้พ่อแป๊บนึง
อ๋อโอเค
อืม
มา นี่เข้ามา
มึงเอาอีกนะ
นี่คืออะไรอะ spoil เหรอว่าแบบอ๋อเดี๋ยวจะมีชุดใหม่นะ ไม่รู้
แล้วเมีย อุ้ยทำไมเขา
น้ำตาหิมะโดนแกง
อุ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย
อ๋อ ไอ้นี่เขามีออกตุ๊กตาด้วยนะไปซื้อได้นะตัวใหญ่เท่าบ้านเลย
อืมน่ารัก
อาลาตี
นี่
แล้วก็โอเคน้องปลาหมึกอันนี้อันนี้ซ้ำปลาหมึกซ้ำแล้ว
อันเนี้ยซ้
เฮ้ย
หนูยังไม่เห็นอัฟกาเลยอ่ะ
นั่นดิไม่เห็นแม้แต่เงา
ไม่มีเลย
เฮ้ย
ำ
อืมยังมีอีกกล่องหนึ่ง
โอ
เผื่อว่าจะออก
้ ใจคอไม่ดี
เอาละ ใจคอไม่ดี เดี๋ยว แต่แดงใบที่เท่าไหร่ไม่รู้ นายอ๋อนี่เป็นพวกนักบวชนักบวชของโอโปกาโต้พวกตัวร้ายนั่นเอง
ตัวอะไร ตัว
ไอ้นี้มันมันล้อซันจิปะนี่ไงไอ้พริกอะไอ้พริก่
ตัวอะไรอ่ะ ใช
เฮ้ย
ซอฟพริก
น่ารัก
อ่าปุ้มปุ้ย ไม่ปลายปักทอง เพื่อนอุ้ยออกแล้วออกแล้ว เวท
ยูอาร์ป่ะอ๋อ
อ่า
ไม่เคยได้หรอก
ยัง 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 เวลซ้อนเลย ไว้ตรงเนี้ย หลบไปดิเฮ้ย เกะกะว่ะ
ไม่นักเลง
เปิด
ไม่สนใจแล้วนะ
อุ๊ย
พูดอะไรไปเนี่ย
อุ๊ยเดี๋ยวนะ มันมันไหล
โอเคนี่ไงได้ลายแทง
อ่ะ
ลายแท่ง ทีนี้โหกลายเป็น จิ้งจอกเก้าหาง
หมา อุ้ย
ตรง
ไม่ก็เหรอ
เอ้ยมีสองป่ะอุ้ย เอาวนก็ออก
มียัง
ยังก็มันมีบล็อกมีบล็อกแรกไง
Why เอาเหรอ
ใช่
Why
อุ้ยเนี่ยไม่ทำไมออกเยอะ
โอ้ยออกเลยเต็มเลย
ออกแบบ ออกเยอะมาก จะไม่มีที่จะวางแล้ว บางทุกคนเลยได้ไหม
เห็นปะ
จริงๆใบแรกสุดก็คือใบนี้นะเป็น เอส อี แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่านะ ก็ให้รู้ว่าใครมันเล็กวะ
โอเคแกซ้อนเลย
ขอ
เร็ว
สงสาร
อ้าวของใครของเดียว
ใช่แล้ว เดี๋ยวเขาตายแล้ว ก็ได้ก็ได้ก็ได้เออเออ ได้ความเป็น เอส อี ก็ต้องโชว์เนาะ ไว้ตรงนี้ก็ได้โถย
ทำไมมันล้มเลย
โถย
เอ้ย การที่คุณทำแบบนี้
ทำไม อ่อนแอว่ะเจียว แค่นี้ก็ลงแล้ว ด่าเขาเฉย สุดท้ายแล้วซองสุดท้าย ว้าว
เอ้ย
อ้าวลืมไปเลยวะ ไม่รอแล้ว ได้ใบต่อมา เป็นใบริมสุดด้านขวา แวมไพร์ แวมไพร์ไฟเรียน
โอ้ยแล้ว
ชาวบ้าน อืมทรี แล้วก็เป็นป้า
เป็นป้า
เป็นป้า
เลย
เอส อาร์ นะไม่มีอะไร
ป้ายจ้ะ
ไม่มีอะไร
ป้าก็ไม่มีอะไร เอ้หมดไปแล้วหนึ่งกอง เอาโฟไม่ออก
เย้
เฮ้ย
โอ้ไม่เห็นเป็นเงาเลยอยู่หน้าปกแท้
เก็บไว้ก่อน นั่นน่ะสิ ยังยังเขาเล่นตัว
ๆโอ้น้อยใจ
เขาเล่นตัวอยู่
อยู่เล่นตัวนี้
จะไม่ออกดีกว่า ไหนวะมันไม่ครบ
อ้าว
ยังยังไม่ครบ
จะถามเลยมันจะครบหรือ
นั่นน่ะสิเคนี้ โละก่อน เพื่อเปิดกล่องใหม่นะ อุ๊ย ใครง่วง แต่กล่องมี เดี๋ยว มันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าจะพยายาม <laughs> ดันให้มันเห็น เนี่ยเอ้ยไม่ใช่มันน่าจะมีเก้าลูกต่อกัน ตอนนี้มีแค่ห้าลูก นี่ เออ เว้นอีกเป็นตัว L เนี่ยตรงนี้ โอเค ไป